สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาพูดคุยกันได้นะครับ ไม่ได้ไลฟ์นานมากนะ ด้วยนะยังไม่เหมือนเดิมนิดนึงนะ โอเคก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มารับชมการแข่งขันแก๊งวอร์ประจำสัปดาห์ครับวันพุธที่ 29 ตุลาคม 2568 ครับอยู่กับผม AKPJM ครับวันนี้มารับชมคุยน่าสนใจครับทั้งของบอกินไปปะทะสกอร์ลีเจียนครับ หายหน้าหายตาไปนานเลยนะ <laughs> ไม่ได้ไลฟ์มา1 เดือนเต็มๆนะอาจจะ2 เดือนแล้วมั้ง โอเคมาดู line up กันทั้งสองฝ่ายครับอีก30วิก่อนเริ่มการแข่งขันครับทางบอร์ดกินไปครับอยู่ทางฝั่งสีแดงซ้ายมือครับประกอบไปด้วยคุณไฮกะครับทรงพลังโนซุมิครับคุณ ทาแล้วกันเนาะคุณยิมิยะครับอพอลโลครับเดอะมูนไม่กินมะเขือครับไอแจ็คครับคุณเจอร์มี่ครับ793เด็กเรียนของทาวิตอีซี่มังกี้และก็คุณอินไซแมนครับทั้งฝั่งขวามือฝั่งสีน้ำเงินเป็นทางฝั่งของสกอริเจียนครับประกอบไปด้วยคุณชิชิครับเลวี่ลิวกะละมุดครับคุณ พีบอลครับคุณวอมชี่ ลุงนาครับแนนนี่เบลเบลซิ่งนะจังเรียนเอลคิมดิทุย IW4 แล้วก็เรียลแสบม็อบเกมเมอร์ครับโอเคไปทางการแข่งขันแล้วครับตัวนี้ครับ เมตาแก๊งค่อนข้างเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเนาะก็อาจจะเสียงดังไปยังไงขออภัยด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวลดเสียงให้นิดนึงแล้วกัน เรียนดีกว่า พูดนะครับ เมตาตอนนี้ครับน่าจะเป็นอบิชิโนบิกับทางฝั่งของ Midnight Forest เนาะก็เป็นตัวบุกแล้วก็ตัวกันนะครับตอนนี้ก็กระบองยังเล่นได้อยู่เหมือนกันนะครับผมก็เป็นตัวขัดจังหวะได้ค่อนข้างดีนะครับตัวตันมานาเนาะ ตัวที่แปลกใจที่ไม่เห็นกันก็คือ ทางฝั่งของ เซตใหม่ที่ตัดมานาชื่อเซตอะไรนะ <laughs> คิมสันสไตรเกอร์เนาะยังไม่ได้เจอนะ ตอนนี้ครับทั้งฝั่งของทั้งสองฝ่ายครับ1 นาทีผ่านไปครับ14 นาทีตรงนี้ครับรู้สึกว่าทั้งฝั่งของสกอริเจียนครับพยายามการเต็มที่ครับ ไปทางฝั่งบอร์ดเนาะ มั่วแล้วมั่ว ฝั่งสกอริเจียนครับค่อนข้างบุกทำเกมได้ครับแล้วก็ถึงป้อมกลางนะครับป้อม A และป้อม B ของทางฝั่งบอร์ดกินไปด้วยครับลดเหลือประมาณ 80% เท่านั้นเลยครับทางป้อมของบอร์ดกินไปครับ เดี๋ยวแสบครับขึ้นมาหวานตรงนี้แล้วโดนกระบองสวนครับคุณ 793 ทุบมาได้2ตัวเลยครับโอ้โหแล้วสวนเข้าไปอีก1รอบครับ คนเจ็บเลยครับสกอริเจียนตอนนี้ไม่มีมานานเลยครับแล้วมี6ยังอยู่ครับยังมีคนอยู่ครับคุณทาวิทครับ ทาวิท6อยู่ครับเป็นกระบองทุบไปตรงนี้แล้วโดนด้วยครับละมุดร่วงไปคุณอินยาครับ เรื่องตรงนี้ครับ7คุณ793ครับค่อนข้างกันดีครับทางฝั่งของบอร์ดครับแล้วก็ไม่มีการเติม HP ให้ป้อมเลยครับตรงนี้ครับ รู้สึกว่าจะไม่มีผลหรือเปล่าครับพยายามเป็นการกันคอสะพานครับขยับขึ้นมาเล่นเลยครับทางฝั่งของบอร์ดครับพยายามทำเกมบุกทางฝั่งของสกอริเจียนครับตอนนี้สกอริเจียนก็ค่อนข้างเล่นได้นะครับผมยังคุมบอร์ด SP ของตัวเองได้ ครับไม่เสียเปรียบมากมายเนาะ อย่างกับกึ่งๆครับแต่ตรงกลางครับตัวนี้ครับฝั่งกันของทางสกอริเจียนครับไม่มี SP เล่นกันเลยครับ ดูครับตัวบุกครั้งฝั่งของบอร์ดจะทำยังไงครับตรงนี้ครับ ทางบอร์ดก็ยังไม่มีมานาเล่นกันเหมือนกันครับบุกก็ไม่ได้ครับ ถือว่าจะเล่นชิวกว่าน่าจะเป็นทางฝั่งของสกอริเจียนครับทางในใจตอนนี้ครับ ก็รู้สึกว่าทางสกอริเจียนจะได้เปรียบทางฝั่งบอร์ดมากกว่าเลยครับ นี่ครับสถานการณ์ผ่านไป3นาทีก็ยังตัวตั้งกันอยู่นะครับผม SP ไม่ค่อยมีเล่นกันครับ meta ตัวนี้น่าจะเป็น meta สมดุลถึกและส่วนมากครับตีกันไม่ค่อยตาย E 1ครั้งการันตีฮิตไม่ได้เลยครับทุกวันนี้ครับ ครับยังเป็นอภิชิโนบีครับยังเล่นกันเยอะครับทางฝั่งตัวบุกและฝั่งตัวกันและถอนเป็นทัพเสริมครับ บอลกินไปพยายามรวมพลครับเติม SP แล้ววี6โอ้โหมินไดตรงนี้ครับเราโดนร่วงกันเป็นแถบเลยครับโอ้โหเด็กเดินของครับมินไดครับยิงทะลุบ่อมาตรงนี้ครับทางฝั่ง โอ้โหและสวยจัดครับบอร์ดครับเมื่อกี้ครับ เด็กเดินของครับยิงตายเกลื่อนเลยครับเต็มบ่อเลยครับเมื่อกี้ครับ ยิงข้ามบ่อมาตรงนี้แล้วโดนด้วยครับหนึ่งคน ทางบอร์ดเขาพยายามมาป่วนทางบ่อของสกอริเจียนครับแต่บอร์ดก็ ค่อนข้างฝืดอยู่เหมือนกันแต่ว่าตัวรับค่อนข้างเหนียวแน่นเหมือนกันครับทางบอร์ดกินไปยังไม่สามารถทะลุกันมาทำ damage เพิ่มเติมได้เลยครับทางฝั่งป้อม A ของทางบอร์ด ทำได้ทางทำ damage ป้อมของสกอริเจียนได้นิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าก็โดนคืนเหมือนกันครับทางป้อมเองเหมือนจะโดนหลอยมานะมี damage เพิ่มเติมขึ้นมานะครับทางป้อม A ของ บอร์ดกินไปเนาะไม่ได้พากนานขออภัยด้วยนะครับผมอาจจะตีๆขาดกันนิดนึงเนาะ ไม่ได้ไลฟ์นานด้วยแหละ <laughs> ไม่ได้ใช้คอเลยนะใช้แต่ลิ้นให้อะไร นี่ทีก็ห่างครับรีวี่ครับอยู่ทางสกาลิเจียนนะคุณหน้าคุณตา อยู่49ด้วยกันเนาะ วันนี้ครับ SP กันแดงเถื่อครับแต่ SP ไม่มีเล่นกันเลยครับมันเกิดอะไรขึ้นครับกับสำหรับ meta war ช่วงนี้ครับ เลือดเต็มหลอดแต่หา SP เล่นกันยากชิบหายเลยทาวิตครับพูดปุ๊บ SP เต็มหลอดเลยครับชิบหายของจริงเลยครับคุณป๊อปครับเมื่อกี้ตาไอเสียเห็นเลยครับ <laughs> ตัวนี้ครับแล้วโอ้ฟอนกับ V6E สวนกันแล้วคุณอิมิยะครับทำได้ดีกว่าครับได้มา2ตัวด้วยครับทางแล้วคิงเลเวลซิ่งรูดไป แต่ตัวนี้ครับถึงป้อมบนครับถือลูกคันอีไปด้วยครับคุณป๊อปครับอยู่ด้านบนเหลาฟรี1-2ครับได้ damage นิดนึงครับประมาณ 1% เองครับ <laughs> พยายามเข้าไปหาลายเล่นครับพยายามเอาจะโดนตะคิวดักนะตรงนี้ครับพยายามจะจ้องหา SP เล่นหรือเปล่าครับจะมีใครพลาดหรือเปล่าแล้ว E ไปเลยครับไม่คิดเยอะครับ อยู่ในสตัน2ตัวครับอยู่ตรงกลางเป็นทาวิทนะครับกับคุณ คาฟินี่เนาะ แต่พี่ขออภัยด้วยนะครับผมก็มีหน้าใหม่มากหน้าหลายตาเหมือนกันบางคนอาจจะเปลี่ยนตัวละครเล่นนะก็อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมสไตล์เดิมเนาะ ตัวนี้คุณฮิวกะได้มา4ตัวก็ตรงไหนวะนะ ตรงกลางแล้วจะมีการกระชากคอเสื้อเกิดขึ้นแล้วตรงนี้ครับอิชิโนบิขึ้นมาตรงนี้แล้วตัน2ตัวแล้วรอเพื่อน SP แล้วยังไงครับ แล้ววานตรงนี้แล้วไม่โดนใครเลยครับอีไซแมนครับ เอลเซฟเขาเล่นถึงบ่อของทางฝั่งบอร์ดเลยครับทางสกอริเจียนครับ เหมือนส่งมาตายครับส่งมา ทำเครื่องสังเวยยังไงอย่างนั้นเลยครับ <laughs> ครับ เหนียวเตรียมบ่อเลยครับทางบอร์ดครับพยายามเติม SP ทำเกมบุกครั้งต่อไปครับตรงนี้ครับสกอริเจียนก็ โดนป่วนยับเลยครับตรงบอร์ดตรงนี้ครับแทบจะครอง สนามไม่ได้เลยครับบอร์ดเต็มบ่อเลยครับทางฝั่งของสกอริเจียนครับ อาจารย์ยิงตรงนี้ครับโอ้แล้วโดน1ตัวครับแล้วเด็กเดินของสวนเนี่ยตายเกลื่อนเลยครับ <laughs> มิดไนท์เหมือนกันครับมิดไนท์ฟอเรสครับทางฝั่งเด็กเดินของครับเมื่อกี้ครับ โอ้แล้วตีกันไม่เข้าเลยครับช่วงนี้มีแต่คนหนาหนาก็เลือด 80,000 กันแล้วมั้งครับช่วงนี้ครับรู้สึกจะเป็น meta ถึกแบบถึกชิบหายเลยเลือดเยอะจัดเลย def ก็เน้นๆเลยคือของ meta ปัจจุบันนี้ที def มีทุกชิ้นครับ HP แทบจะมีทุกชิ้นเหมือนกันเลยครับ คือทำของถึกสมดุลง่ายมากๆครับถึกด้วยแรงด้วยครับบางนี้แทบเล่นไม่ได้ครับเพราะ HP ไม่เด้งกันเลยครับทุกวันนี้ครับ ตัวบางนะก็เหมือนไม่บางนะครับตรงนี้เด็กเดินของยิงซ้ำเข้ามาครับ2นัดครับได้มา1ศพเท่านั้นเลยครับ นะคุณ W4 นะครับ แล้วยิงมาอีกแล้วครับแล้วโดนก็เผลอไม่ได้ครับมีนอนครับแต่ว่าไม่ตายครับถึกชิบหายเลยครับถึกจริงๆครับแม่ช่วงนี้ครับ meta ครับ มาเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับสำหรับผู้ชมทุกท่านนะครับผมหายหน้าหายตาไปนานนะครับ ตัวนี้ครับละมุดแมวอ้วนทางฝั่งสกอริเจนครับถือดูดมานาถือดูด <laughs> ตรงนี้แล้วบีไปวิ่งมาเลยว่ามี6ส่วนหน้าทันทีครับมีโลกันอีครับยังรอดแล้วขึ้นบานตรงนี้ครับแล้วโดนใครไหมแล้วโดนด้วยครับดูมูลแต่ว่าไม่มี special เพิ่มเติมครับทางฝั่งของ โกริเจนครับตรงนี้ครับแล้วยังไงครับแล้วตัดมันเอาเหยียบไปเลยครับแล้วแรงด้วยครับตัดมานาพร้อมครับโอ้แล้วทุบ3ตรงนี้ครับโอ้โหคุณชิชี่ครับเดี๋ยวได้มา2ตัวค่อนข้างสวยเลยครับ รู้สึกว่าจะมีความเคลื่อนไหวนะครับทางป้อมนะครับ damage ป้อมเราไม่ได้สนใจแล้วสนใจตรงกลางเยอะครับทางฝั่งสกอริเจียนครับตอนนี้เสียป้อม A ด้านบนไปแล้วนะครับผมป้อม B เหลือแค่ครึ่งหลอดครับทางฝั่งของบอลคิดไปเสียป้อม B แล้วตรงกลางโล่งเลยครับป้อม A น่าจะแตกตามมาเลยครับดูตรงนี้เอาเรียบร้อยครับคุณเอนนี่เบลครับ วิ่งมาด้านบนอย่างนี้ครับมาเลยครับตรงนี้ครับเหลือไม่เอพีเล่น1ครั้งเอาแล้ว2ครั้งด้วยครับแล้ว1ทีแล้วไม่โดนนะเอาแล้วโดนครับ2ทีเดี๋ยวยังไงครับเลือดไม่เข้าครับมีสกิดนิดนึงครับที่เลือดลดลงมาครับ แต่ไม่โดน damage จากค่า E Special เลยครับเมื่อกี้ครับ ป้อมเปิด2ป้อมครับทางฝั่งบอลกินไปครับตัวบุกของสกอริเจียนครับทำงานได้เลยครับตรงนี้ครับถึงหน้าบ้านแล้วก็พยายามรีวิวกันตัวเองครับแล้ว stun แล้วสวนทันทีครับไม่ทำงานเป็นระบบแล้ววาง stun ค่อนข้างแม่นครับทางวิชโนบิครับ แล้วลิ้นจะพัน จะพกน้ำมาแล้วด้วยเพิ่งมาจะกินข้าวนะครับก็เลย มาลองไลฟ์ดูดีกว่าเพิ่งไม่ได้พากวอนานมาซ้อมคอนซะหน่อยเนาะ ได้ยินแต่เสียงสู้เมื่อกี้ครับนอนเกลื่อนอีกแล้วครับ3ตัวครับทั้งนี้เรื่องของครับโอ้โหตายเป็น10ตัวเงี้ย ยิงอย่างเดียวนี่เกือบ20ตัวได้แล้วนะมึงครับยิงข้ามบ่อครับทำได้ค่อนข้างดีครับทางมิดไนท์ฟอร์เอ็กซ์ยิงแม่นด้วยครับ ตัดตานิดนึงเดี๋ยวก็คำนวณไว้แล้วครับ แล้วยิงมาอีกแล้วครับอีกหนึ่งของได้มาคุณวอมชีร่วงไปโอ้โหเปิดไม่ได้ได้ยินแต่เสียงก็ร่วงไปแล้วครับ นี่ครับทั้งฝั่งของบอร์ดกินไปครับค่อนข้างเสียเปรียบในด้านเลือดของป้อมเลยครับเหลือ17ล้านครับแล้วถ้าฝั่งบุกของบอร์ดก็ไม่สามารถทำ damage เพิ่มเติมให้สำหรับป้อมนอกเพื่อเปิดเข้าไปเล่นข้างในได้เลยครับตอนนี้สกอริเจนค่อนข้างแน่นหนาครับในการรับอยู่แล้วก็มีตัวบอร์ดกินไปเข้ามาป่วนบ่อให้พยายาม ให้ ทางฝั่งบอร์ดไม่ได้เติมทางฝั่งสกอริเจนไม่ได้เติม SP ยังมีความสุขสักเท่าไหร่เลยครับมีสับเปลี่ยนกันมาครับส่งเครื่องสังเวยมานั่นเองเนาะ ถึกกันชิบหายเลยครับคนที่มาป่วนเลยครับถึกโคตรๆเลยครับไม่ใช่ถึกธรรมดาเลยครับ ตัวนี้ครับโอ้แล้วโดนหลอยครับทางฝั่งของบอดกินไปครับ แล้วคุณโดนคนนี้นี่เบลละ ดูหัน <laughs> ฝนตกนะนี่ท่านกลับมาไลฟ์โอ้โห แค่เย็นเดือนเดียวเองหายจากไมค์ไป เปิดแอร์สักครู่หนึ่งนะครับ ไม่ชินสักเท่าไหร่เหมือนกันแต่ก็ พยายามจะกลับมาไลฟ์ทุกครั้งที่มีวอลแล้วกันเนาะมาให้เสียงพากย์แล้วก็ซ้อมขอบรอการแข่งขันแก๊งวอลทัวร์นาเมนต์รอบต่อไปแล้วกันเนาะ ก็ยังเขินๆไมค์อยู่เหมือนกันแล้วก็เสียงจะแปลกๆนะครับเพราะเปลี่ยนไมค์ตัวใหม่เนาะ ก่อนใส่ผู้ฟังครับตอนนี้ใช้ไมค์ตั้งโต๊ะเนาะแต่นิดนึงเสียงเบาเสียงแรงไปขออภัยด้วยนะครับ เพิ่งเคยไลฟ์ครั้งแรกก็กินข้าวเสร็จก็คือเซตไลฟ์1 นาทีแล้วก็ใส่เลยครับแต่ทีมคือผู้รอดชีวิตที่นะ คือยังไงผู้รอดชีวิต ไม่ก็มีคนไลฟ์อยู่ทุกวันโซนโฟอ่ะเพนตรงเพนต้าอย่างเงี้ยวัยรุ่นใหม่ๆเขาก็มากันเยอะแยะ เขาก็ไลฟ์กันอยู่ ผมก็ลงคลิปทุกวันนะไม่ได้ไปไหนเนาะ <laughs> เจอได้ทุกวันอยู่แหละ มีอะไรมาแจกนะครับโค้ชแจกไปแล้วในต้นเดือนเนาะก็คือการกิจกรรมนั่นแหละก็ได้กันดีคนนี้หน่อยแล้วกันเนาะ โอเคเผลอแป๊บเดียวนะครับป้อมกินไปครับจัด ตีเลงเลยครับตอนนี้ครับป้อมโดนสุยไปเหลือแค่7 ล้านสุดท้ายก็ต้องฟังบอร์ดกินไปครับ กันไป8 ล้านท่าน <laughs> เกินไป มีคนไลฟ์อยู่นะครับผมไลฟ์ทุกวันนะเอาแล้ว ตรงนี้ครับพยายาม ปลุกปิดเกมหรือเปล่าครับทางฝั่งของสกอริเจียนครับทางบอร์ดบอกไม่ไหวแล้วครับพี่จ๋าไม่ไหวแล้วตอนนี้เหลือ5 ล้าน 7ครับโดนเหลาเรื่อยๆครับตรงนี้ครับ5 ล้าน 3สุดท้าย4 ล้าน4 ล้าน 1ครับตรงนี้ไหลลงเป็นน้ำเลยครับ2 ล้านเลยครับเอาแล้วเหลือข้อนึงครับแล้วล้าน 4ตรงนี้ครับโดน special ของใครตรงนี้ใจแสบขึ้นอีตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับยินดีกับก็รีเจียนเข้าสู่รอบ4ทีม แหม ทั้งมาเลยนะครับผมเลือกดูคู่ได้ค่อนข้างดูดีอยู่นะ <laughs> โอเค